สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะผัด หน่อไม้พริกแกงไก่นะคะ หน่อไม้เนี่ยเราต้องต้มก่อนนะคะ ต้องให้ผ่านความร้อนก่อนอย่างน้อย 3 นาทีนะคะ ต้มน้ำให้เดือด อันนี้ก็น้ำก็เดือดแล้ว เราเอาหน่อไม้ลง ให้ผ่านน้ำร้อนก่อนนะคะ เพราะว่า ความสะอาดเนี่ยเรา มันเป็นหน่อไม้ปี๊บนะคะ ซื้อมาเป็น ถุงๆนะคะ ที่เขาขายเป็นถุงๆน่ะ เราต้องผ่านความร้อนก่อนต้มก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มในน้ำร้อนก่อน เพื่อความสะอาดค่ะ เราจะใช้พริกแกง วันนี้ไก่ของเราไม่เยอะนะคะ ไก่แค่ขีดเดียวค่ะ ก็จะมีไก่นะคะ ลูกโดดแล้วก็ ใบมะกรูดฉีกต้นหอมนะคะ ต้นหอมใส่สุดท้ายค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ พริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ด เราทำจานเดียวค่ะ อันนี้หน่อไม้เราก็ได้แล้ว เราก็ตักออก ใช้กระชอนตักขึ้นนะคะ ต้องต้มก่อนนะคะ หน่อไม้ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดอง ก่อนที่เราจะประกอบอาหารเราต้องต้มก่อนค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ เราก็เลือกที่มันอ่อนๆนิ่มๆนะคะ มาหั่นเอา อันนี้แม่เนียมหั่นเอานะคะ ที่เขาหั่นไว้ก็มีค่ะ แต่เราก็มาหั่นเอง โอเค ทีนี้เราก็ตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ ตั้งกระทะเลย ตั้งกระทะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม เห็นนะ ปรับกล้องนิดนึง โอเค น้ำมันลงนะคะ ใช้น้ำมันประมาณ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ กระทะนี้ร้อนเร็วค่ะ กระทะคู่ชีพคู่ใจ พริกแกงลงค่ะ ช้อนพูนๆนะคะ ช้อนโต๊ะพูนๆ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ หน่อไม้ผัดพริกแกงไก่ ผัดไก่ใส่พริกแกงค่ะ ผัดไก่ให้สุกนะคะ ใบมะกรูดฉีกลงหน่อยๆ ไก่สุกแล้วนะคะ เอาหน่อไม้ลงค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ปรุงรสค่ะ ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ นำ้ปลาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เติมน้ำค่ะ เอาลูกโดดลงนะคะ เอาลูกโดดลง ใบมะกรูด ใบมะกรูดใช้แค่ใบสองใบก็พอค่ะ ฉีกฉีก ต้นหอมนี่เราปิดไฟแล้วค่อยใส่นะคะ โอเคแล้วนะคะ เราก็ใส่ต้นหอมไป ใครไม่มั่นใจก็ชิมนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงรสที่เราชอบนะคะ ผัดค่ะ โอเค ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟ เมนูง่ายๆ สำหรับสมาชิกในครอบครัวเรา นี่ค่ะ ใครชอบให้มีน้ำก็เติมน้ำนะคะ แต่แม่เนียมเอาผัดแห้งๆ ค่ะ นี่ จี๊ดจ๊าด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมเสมอมาค่ะ โอเคนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านค่ะ